คุณมีเวลา10 นาทีในการเดินทางไปโรงเรียนทันหรือไม่
เลยไปโรงเรียนป้าก็ขับตามรถทัวร์อันนี้มันของเย็น รีบกินหนูจะเก็บไว้ในกระเป๋าตอนนี้ไม่ได้ กินเลย โหจะได้กินไหมเนี่ย กินให้อร่อยนะลูกแก้วนะแก้วเดี๋ยวก่อนป้าให้งบมาซื้อขนมไม่ใช่เหรอลูก
ไม่ใช่ของหนู
อ๋อของหนูเหรอ
แน่นอน
จากการที่ยึดโทรศัพท์ไปเป็นไงบ้าง
อยู่ได้
อยู่ได้ไหม
ไม่มีแล้วก็ไม่ตาย
ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้
ไปเข้าค่าย
ของครบยัง
ของครบแล้ว
เลยต้องไปแต่เช้าขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่คณะ7 โมง
จะไปไหนยังไม่ได้ถึงไหนเลยเนี่ยเรา
ยังไม่ถึงไหนเลยขอแวะซื้อข้าวก่อนข้าวเหนียวกับหมูปิ้งที่2 ไม้ก็น่าจะอิ่มแล้วแต่ว่าเราซื้อมา3 ไม้เดี๋ยวเอาไปกินบนรถด้วย
ไม่ความจริงตอนนี้ไปเข้าค่ายลูกเสือเสบียงพวกนี้ไม่สำคัญนอกจากขนมขนมเรามีพร้อมยัง
เรียบร้อย
แล้วกระเป๋าหนูมีอะไรบ้างอ่ะ
มีแมส ยาแก้ไอ
โอ้ มีแต่ยาเหรอ
ยาแก้แพ้ยาดมขนม
แล้วตอนนี้เราจะไปเข้าค่ายที่ไหน
เราจะไปเข้าค่ายที่สระบุรี
เอา15 ทีเร็วๆเอาขึ้นรถเร็ว แล้วอากาศที่นู่นหนาวเปล่าทำไมไม่ใส่เสื้อหนาวมา
เสื้อหนาวเตรียมไปแล้วเดี๋ยวเจอที่นั่นค่ะ อาจารย์เขานัด7 โมงแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วแม่
6:50
คุณมีเวลา10 นาทีในการเดินทางไปโรงเรียนทันหรือไม่
ป้าไม่กลัวอยู่แล้วเลยไปโรงเรียนป้าก็ขับตามรถทัวร์
จริงๆแล้วป้าเป็นแผนของป้าป้าเขาไม่ได้อยากไปทันรถนะร้อยแก้ว เขาอยากไปส่งร้อยแก้วเอง
ป้าขึ้นรถทัวร์เลย แล้วแก้วขับไปรถทัวร์วิ่งอยู่ป้าวิ่งคู่กับรถทัวร์เลยเขาจอดแวะปั๊มป้าปล่อยหนูขึ้นรถ
ตอนเนี้ยถ้าหนูไม่ขึ้นไปจากชื่อหนูก็ไม่มีชื่อไปเข้าค่ายแล้วป๊าป๊า
ป้าจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะว่าคลิปนี้นะครับติดตามไม่ได้เลยนะครับเราจะเกาะติดชีวิตการไปเข้าค่ายลูกเสือของร้อยแก้วม.2 เพราะว่าปีหน้าจะเป็นเข้าค่ายครั้งสุดท้ายแล้วของร้อยแก้ว
พ่ออ่ะ
เดี๋ยวพอตอนร้อยแก้วขึ้นม.4 ป้าให้หนูเรียนรอดอเลยแล้วกัน เป็นรอดอหญิงรอดอหญิง
ร้อยแก้วไปเขาชนไก่
ไปเป็นรอดอหญิงไหมเปล่า
ตามรอยใคร
ไข่แดง
ไก่แน่
แก้วจำไว้นะ
ไป 4 นาที
แล้วแก้วจำไว้
ป๊าป๊าการที่เราคุยกับป๊าป๊าทำให้ป๊าขับรถช้าลงป๊าป๊าไปค่ะทุกคนเจอกันที่จุดรายงานตัวตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเนี่ยแม่กี่โมงแล้ว7 โมงพอดีเป๊ะ
นี่ไงอยู่หน้าโรงเรียนแล้วถือว่ามาถึงแล้ว
อยู่แยก
7 โมงพอดียังไม่ถึงโรงเรียนไปกันต่อ
ตอนนี้บรรยากาศนักเรียนเริ่มมารวมตัวกันในนี้แล้วครับ โอ้โหเยอะมากเยอะไปไหนเนี่ยวันนี้ปีนี้นะครับนักเรียนกินเช้านี่กินแม็ก ตกเย็นกินเข็มกินได้อ๋อไม่ใช่ คือเด็กบางคนนี่ก็เตรียมกระเป๋ามากะว่าอยู่ได้2 วัน 3 วันสบายๆส่วนบางคนนู่นนะฮะกะว่าย้ายบ้านได้เลยเหมือนกันก็จะใบใหญ่หน่อย ทางที่อาจารย์กำลังตักเตรียมให้นักเรียนเตรียมความพร้อมนะครับเราก็ออกมาดูรถ ที่จะใช้เดินทางไปเข้าค่ายวันนี้นะครับของร้อยแก้วคันที่ 14เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย เจอแล้วครับคันนี้ร้อยแก้วคันที่14ก็ดูแล้วมีอุปกรณ์ อันนี้ฮะ ฉุกเฉิน ก็น่าจะโอเคนะครับในการเดินทางในคราวนี้ประตูฉุกเฉินก็อยู่นี่ ตอนนี้ก็ขออย่างเดียวครับรถขับดีคนขับปลอดภัยแล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะขอให้เด็กทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็ผอ.มากล่าว เปิดพิธีเปิดขบวนนะ จะเดินทางครับ เขา
แอกหน่อยครับแอกหน่อยครับ
ไม่เขาจะไปกันถึงไหนแล้วเรายังทำอะไรอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ยกังฟู
เดินตามเดี๋ยวผมเดินตามไปถึงค่ายเลย
รถ ไม่พร้อมธรรมดาคือเราต้องหน้าสวยไปด้วยใช่ไหมพวกนี้ โอ
อันนี้แต่งห้น้าตั้งแต่เช้า
แต่งรอไว้แล้วใช่ไหมไปขอให้เดินทางปลอดภัยครับ อันนี้ร้อยแก้วนะครับแล้วก็
ใครไม่มีกระเป๋าเดินทางก็ใส่กระเป๋าสะพายกระเป๋าสะพายก็ใส่
ส่งน้ำส่งเสบียงกันแล้ว
ใครไม่มีอะไรเลยก็ถือไป ใส่ไป
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะลูก เดินตามบัส13นะ ของหนูบัส14นะลูก อันนี้ก็คือบัส14นะครับ นั่งได้44คน อ้าวแล้วแกไปแล้วนี่เฮ้ยแล้วแกไปแล้วคันนี้
เรานำร้อยแก้วอยู่
คนละเส้นเราวิ่งมาจากซ้ายเขาวิ่งมาจากขวา
ใช่ร้อยแม่อยู่ตรงนี้ ส่วนร้อยแก้วอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับค่ายรัศมีแคมป์ ไปแก้วส่งมา หนูปิดเครื่องแล้วนะถึงแล้วค่ะนี้นะครับน้องๆก็เข้ามาที่ค่ายรัศมีแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับก็เห็นได้ข่าวว่าปิดมือถือนะครับสั่งให้ปิดมือถือไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเรามาเจออาจารย์ทวีศักดิ์แล้วบอกว่าไม่ละวันนี้
ไปตอนแรกเขาจะให้เดินบ่าย
เดินทางไกลพรุ่งนี้แทน
บ่ายก็กลัวมันร้อน
อาจารย์ไม่เดินสัก3 ทุ่มเลยว่ะ3 ทุ่มไม่ร้อนนะได้นะค่ายลูกเสือนะครับสาธิตราม.2 แล้วก็ม.1 นะครับอันนี้เซเว่นที่อาจารย์เขาบอกเมื่อกี้ป่ะครับติ๊กชอบคอนพับ เอาไหมซาเปา
ใช่ใช่มีสังขยา มีเทริยากิ
ชี้ได้เลยว่าจะเอาชั้นไหน
ครับมีสี่ไส้นะครับ
โอ้น่ากินอ่ะ เราก็หิวเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้ถ้าลูกสาวโดนยึดมือถือมันก็จ่ายไม่ได้ใช่ไหม
ที่นี่ใช้เงินสดอย่างเดียว สะอาดด้วยค่ะค่ายนี้
อ๋ออันนี้คือเป็นเซต นี่ฮะอันละ10 บาท นี่ครับเด็กๆทานข้าวกันแล้วครับ ก็เหมือนโรงเรียนนะครับอยู่โรงเรียนยังไงก็กินข้าวข้างนอกก็กินด้วยกันอย่างนั้น ใช้ชีวิตในช่วงนี้ให้มีความสุขนะลูก ตอนนี้ก็ฝั่งผู้ชายอยู่นี่นะครับฝั่งผู้หญิงอยู่นู่นก็กินข้าวเสร็จต้องมาล้างน้ำก่อน แล้วก็มาคว่ำไว้ตรงนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาล้างต่อนะครับกินอร่อยไหม
อร่อย
กินอะไรวันนี้
กินแกงจืดครับ
แกงจืดเอาไปทำข้าวต้มเอาใส่กับข้าว
อันนี้เขาถูกลัวจานจะบุบใช่ไหมลูก
ถูไม่ได้ครับเดี๋ยวมันตก
ฮะ อ๋อเดี๋ยวมันตกติ๊กบอกแล้วว่าโรงเรียนเราเก่งช้อปปิ้ง นี่งานแน่นเลยครับอันนี้มันของเย็น รีบกิน หนูจะเก็บไว้ในกระเป๋าตอนนี้ไม่ได้ กินเลย
ก็เดี๋ยวไปกิน
ไม่ใช่มันจะละลาย
ไม่ละลายหรอกมันเย็นอยู่
ป้ารู้แล้วต้องเจอหนูที่ไหนหนูกินข้าวได้ไหมเมื่อกี้ลูก
กินได้อร่อย
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
พร้อมอะไรรู้ไหมพร้อมถ่ายไหม กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ โอ้ยน่ารักมาก นี่ครับเนตรนารีของเรา ขอให้อยู่กันมา3 วันอย่างมีความสุขลูก
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นช่วงผอ.พบประชาชนอีกแล้วครับ ต่อไปก็เต็มที่นะ ไปผจญภัยให้เต็มที่
เขาเดินทางไกลใช่ไหมครับวันแรก
พรุ่งนี้ วันนี้เดินใกล้ๆพอแล้วก็ฝากไว้2 อย่างนะอาบน้ำทุกวันนะเราอะ อาบน้ำนะอาบน้ำโอเค บ้านพักลูกเสือม.2 หลังที่1ไป เราต้องเข้าไปดูข้างในซะหน่อยฮะ เฮ้ย เปิดไฟเปิดโอ้โหย อย่างนี้ก็สนุกสิครับบันเทิงเลยครับคืนนี้ ขึ้นไปนอนข้างบนได้ด้วย เคยนอนแบบนี้ไหมที่บ้าน ไม่มีบ้านผมก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ฮะ ผมบอกว่าค่ายนี้ก็โอเคนะที่พักก็ไม่แออัดมาเข้าค่ายก็ต้องการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมีพัดลมโอเคคืนนี้อากาศก็หนาวด้วยทำกับข้าวฮะตอนนี้เด็กกำลังทำกับข้าวกันอยู่ น่ากลัวจะได้กิน
น้ำมันเยอะอะพ่อ
กินได้ไหม
กินได้เพื่อนกินแล้วอร่อย
จริงเปล่า
จริงไก่ไม่สุกครับ
ไก่ไม่สุกครับ
ไก่
ไก่ไม่สุกไข่ก็ไหม้ด้วยอะไรวะเนี่ย
แต่ส่วนผมไข่ไม่สุกหมูไม่สุก
ใครนะคนทำนะนะคนทำนะ
มีคนทำเหรอ
ไอ้นี่ตัว
ตอนนี้เริ่มสงสารใครรู้ไหมสงสารคนชิมอ่ะ ตอนนี้ลิ้นเสียไปแล้วอ่ะตอนนี้
แต่อันไข่ดาวที่ไม่เป็นไข่ดาว
ชิมไหมครับ
โอ้โห แล้วมีข้าวไหม
ไม่มี
โอ้โหแหมยังไม่ทันจะเอาเข้าปากเลยพยักหน้าแล้วไอ้อุ่นได้เรื่องไหมเราอ่ะ
ได้เรื่องไหมคะ
โอ้โห โอ้โหผู้ชายน่าจะทำกับข้าวอร่อยดีกว่าผู้หญิงนะ โอ้กำลังจะไปแล้ว โอ้จะได้กินไหมเนี่ย นี่ครับตอนนี้ร้อยแก้วกำลังกินข้าวกับเพื่อนใครทำ อ๋อช่วยกันนะ กินให้อร่อยนะลูก นะครับเป็นที่พักของเนตรนารีนะครับผู้หญิงก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับหัวรถไฟ แล้วก็จะเป็นตู้โบกี้อย่างนี้ครับน้องๆก็จะพักอยู่ที่หน้าร้อยแก้ววิ่งมานู่นแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ครับของผู้หญิงนี่รู้สึกจะมีแอร์แต่ไม่แน่ใจว่ามีแอร์ทุกโบกี้หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้และนี่เป็นลานอเนกประสงค์เอาไว้ทำกิจกรรมก็กิจกรรมยามว่างของลูกเสือนะ โตยังเนี่ยม.2 ดีดหนังกระติกเล่นอยู่เลยอ่ะ โอ้แล้วดูมีความสุขโอ้ยตายแล้วมีความสุข โอ้
เดี๋ยวก็หมดแล้วครับ
เดี๋ยวก็หมดแล้วใช่ไหม
โตยังโตยัง
โตยัง
กินไปกินมากินบนหลังคา
คิดบอกว่าหนูไม่ค่ะคิดจะไม่นอนกับหนู คิดตา
แล้วนี่แล้วก็ตับผมเหรอ
คิดบอกว่าไม่สาจะไม่นอนด้วย สนุกมาก
ใช้ตังค์ไปเท่าไหร่แล้วนี่กว่า
30 บาท
ทุกอย่างนะครับเสื้อพ่อกระเป๋าพ่อกางเกงแม่ ได้อะไรมาเนี่ย เฮ้ยของผู้กัน ทำไมอ่ะ
อยู่ในค่ายตอนนี้แม่ว่าไม่ได้
ปกติร้อยแก้วจะโดนจำกัดนะครับ
อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้ง
อ๋อ เฮ้ยป๋าถามหน่อยดินี่มันเข้าค่ายหรืองานวัดเนี่ย
งานวัด
ทำไม enjoy กันจังเลยแต่ละคน ตอนนี้ก็มีแต่สีสันเลยนะครับทำให้เด็กทุกคนตอนนี้เหมือนอยู่ในงานวัดแล้วครับตอนนี้แก้วนะแก้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ป๋าให้งบมาซื้อขนมไม่ใช่เหรอลูก
ไม่ใช่ของหนู
แล้วทำไมหนูเยอะยัง
นี่ก็ไม่ใช่ของหนู
อ๋อของหนูเหรอ
แน่นอน
แล้วแก้วแบ่งเพื่อนเล่นเนี่ย ไอ้เจ้าของไม่ได้เล่นนะ ไปทำอะไรกับเขามาเนี่ยทำอะไรลงไป
โอ้ยมึนหัวเลย
อาการที่ยึดโทรศัพท์ไปเป็นไงบ้าง
อยู่ได้
อยู่ได้ไหม
ไม่มีแล้วก็ไม่ตาย
สามคน สามคนแล้วไปดังไอ้ดัง ตบมือให้ดังตบให้ดังไปตบห้าคน ห้าคนเราอยู่หมู่เดียวกัน เราอยู่หมู่เดียวกัน เราอยู่ห้องเดียวกัน เราอยู่ห้อง เปิด ไป อยากชวนไปชายทะเลไปชายทะเลจะดูเรือใด ต่อไป ไปดูฟ้าเปลี่ยนหอย
เอาเปลี่ยน
แต่อยากชวนไปชายทะเลไปชายทะเลจะดูเรือใด ชายทะเลจะดูเรือใด ไปแล้วจะทำอะไร ไปแล้วจะทำอะไรฉันจะบอกให้ ไปดูหอยระเบิด หอยระเบิด เรามายกมือซ้ายแล้วมายกมือขวาแล้วก็มาตกแปะ ถ้าครูบอกว่าให้เอามือไหนออกมือที่เหลืออย่างห้ามเอาออกเอาออกทีละมือปลาแทกปลาหมอแทกปลาหมอก็อยู่ในน้ำปลาหมอก็อยู่ในน้ำพอเดินขึ้นมาเป็นปลาหมอแทกแทบแพ้ได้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 แทบ ลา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  ลาลาลาหมุนมือขึ้นไปคนหัวแล้ววนลงมาตบตาทีสามที อยู่ในน้ำพอเดินขึ้นมาเป็นปลาหมอแทก
น้องๆเด็กๆก็มาทำเปเข้าฐานนะครับ ตรงนู้นก็เป็นผ้าสามเหลี่ยมมัดผูกหัวกันไป ก็คงจะถึงเวลาเข้านอนหลังจากนี้ก็เดี๋ยวตัดเป็นวันพรุ่งนี้ไปเลยครับ ปล่อยให้น้องๆนอนแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่อีกทีครับว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆได้ทำในเข้าค่ายลูกเสือที่รัศมีแคมป์ครับ
แล้วคือแบบว่าพอเราออกไปแข่งปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะเป็นคนเลือกว่าใครชนะของหนูอ่ะออกไปแข่งร้องเพลงแล้วชนะออกมา
ผม AA
เป็นแมว
ผม AA
เมนอะไรคะ พูดเน้นเน้น
โอ้โหท่องได้อย่างกับเพลงมาร์ชโรงเรียน